มาดูแมวเหรอจิ๋ว
แม่
ไหนดูตรงไหนพาไปดูแมวสิแมวอยู่ไหนลูก
เนี่ยนี่จะดูแม่
ตรงไหนครับแมว
เออ โคท่ายังไงโอ้ อ๋อโคท่าอย่างนี้เหรอโอ้
ไหนแล้วแมวอยู่ไหนครับแมวอ่ะ
โคท่าสวยจังเลย
ไม่เห็นแมวสักตัวเลยจิ๋ว
ไหนโคท่าดีๆนี่ยิ้มหน่อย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  ยิ้มยังไงเนี่ยฮะฮะ น้องพิมยิ้มยังไงยิ้มยังไงยิ้มได้ โน่นยิ้มแหกปาน ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานนะยิ้มยังไงยิ้มยังไง ยิ้มยังไง ยิ้มหน่อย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 
มีกี่ตัวคะ
แมว น้ำเปียก น้ำเปียก พุง พุงน้ำเปียก น้ำเปียก
น้ำเปียกเหรออ๋อ
อะไรลูก
น้ำเปียก น้ำเปียก จะไปตา
โน่นดูป้านั่น อ๋อเรียกแมวเหรอ เดี๋ยว มานี่
มานี่ เดี๋ยวนี้ แมว แมวมานี่มานี่ มานี่มานี่